ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 17 ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเราแน่ใจว่าพญานาคคงจะไม่ทำอันตรายแก่เราขอท่านจงอนุญาตให้เราพักอาศัยในที่นั้นเถิดแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม อุรุเวลกัสปะจึงกล่าวว่าข้าแต่ท่านมหาสมณะเชิญท่านพำนักในโรงบูชาเพลิงตามความประสงค์เถิดเมื่ออุรุเวลกัสปะกล่าวอนุญาตดังนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปสู่โรงบูชาเพลิงทรงลาดสันทัดประทับนั่งขัดสมาธิตั้งพระกายตรงดำรงพระสติไว้มั่น พญานาคครั้นเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้ามาในโรงบูชาเพลิงที่ตนอาศัยอยู่เกิดความไม่พอใจจึงบังหวนควันขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริว่าเราพึงครอบงำเดชของพญานาคนี้ด้วยเดชของเราโดยไม่ให้กระทบกระทั่งแม้ผิวหนังจึงทรงบันดาลอิทธาภิสังขารหรือการบันดาลด้วยอิทธิฤทธิ์แล้วบังหวนควันขึ้นพญานาคไม่อาจทนการลบหลู่ได้จึงพ่นไฟออกมาทันที พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเข้ากสิณสมาบัติมีเตโชธาตุหรือธาตุไฟเป็นอารมณ์บันดาลไฟต้านทานไว้เช่นกัน เมื่อไฟของทั้งสองฝ่ายโพลงขึ้นโรงบูชาเพลิงก็รุ่งโรจน์ดุจไฟลุกไฟไม่ทั่วไปพวกเหล่าชฎิลหรือนักพรตพวกหนึ่งที่เกล้าผมมุ่นเป็นมวยสูงนับถือลัทธิบูชาไฟมักถูกเรียกว่าฤาษี ทั้ง หลายนั้นมาล้อมโรงบูชาเพลิงกล่าวกันว่าพระสมณะรูปงามคงถูกพญานาคเบียดเบียนแน่ครั้นราตรีนั้นผ่านไปเปลวไฟของพญานาคไม่ปรากฏแต่เปลวไฟของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ยังสถิตอยู่พระรัศมีสีต่างๆคือสีขาวสีเขียวสีแดงสีหงสบาทหรือสีแดงบนเหลืองสีเหลืองสีแก้วผลึกซ่านออกจากพระวรกายพระพุทธองค์ทรงขดพญานาคไว้ในบาตรแล้วทรงแสดงแก่เหล่าชตินหรือนักพรตพวกหนึ่งที่เกล้าผมมุ่นเป็นมวยสูงนับถือลัทธิบูชาไฟมักถูกเรียกว่าฤาษีทั้งหลายนั้นพระองค์ตรัสว่าอุรุเวลกัสปะนี้พญานาคของท่านเราครอบงำไว้ด้วย เดชของเราแล้วอุรุเวลกัสปะเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์ของพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งนักดำริว่าท่านพระมหาสมณะนี้เป็นผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากแท้แต่ท่านพระมหาสมณะนี้ก็ไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่ถึงกระนั้นก็ได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่มหาสมณะนิมนต์ท่านพำนักออยู่ในที่นี้และข้าพเจ้าจะบำรุงท่านด้วยภัตตาหารเป็นประจำพระพุทธองค์ตรัสว่าเราได้ขออนุญาตท่านพำนักในโรงบูชาเพลิงเพียงคืนเดียวพระพุทธองค์เราจะหาที่พำนักใหม่ในบริเวณใกล้เคียงกับอาสมของท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปประทับอยู่ใน ไพรสณะ หรือแนวป่าแห่งหนึ่งไม่ไกลจากอาสมของอุรุเวลกัสปะเมื่อราตรีปฐมยามหรือตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มผ่านไปแล้วท้าวมหาราชทั้งสี่มาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วยืนเฝ้าอยู่ทั้งสี่ทิศ ต่อมารุ่งเช้าอุรุเวลกัสปะเข้าไปทูลว่าถึงเวลาภัตตาหารแล้วทูลถามว่ายามราตรีพวกนั้นคือผู้ใดมีรัศมีงามยังไพรสณะหรือแนวป่าทั้งสิ้นให้สว่างไสวเข้ามาหาท่านครั้นถึงแล้วอภิวาทหรือกราบไหว้ท่านแล้วท่านเหล่านั้นได้ยืนอยู่ทั้งสี่ทิศมีรัศมีดุจกองไฟใหญ่เช่นนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าท่านเหล่านั้น คือ ท้าวมหาราชทั้งสี่พวกเขาเหล่านั้นมาหาเราเพื่อฟังธรรมอุรุเวลกัสสปดำริว่าท่านพระมหาสมณะมีฤทธิ์มากนักมีอานุภาพมากโดยแท้ถึงกับทำให้ท้าวมหาราชทั้งสี่ยังมาหาเพื่อฟังธรรมแต่ท่านก็ยังไม่เป็นพระอรหันต์เหมือนเราแน่จากนั้นพระพุทธองค์เสวยภัตตาหารของอุรุเวลกัสปะแล้วยังประทับอยู่ในไพรสณะหรือแนวป่าแห่งหนึ่งนั้นวันต่อมาเมื่อราตรีปฐมยามหรือตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่มผ่านไปแล้วท้าวสักกะจอมเทพได้มาเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยได้เปล่งรัศมีงามยังไพรสณะหรือแนวป่าทั้งสิ้นให้สว่างไสว ถวาย บังคมหรือกราบไหว้แล้วประทับยืนอยู่ในที่ควรส่วนข้างหนึ่ง รัศมีนั้นงดงามและประณีตกว่ารัศมีของท้าวมหาราชครั้นเมื่อถึงรุ่งเช้าอุรุเวลกัสสปะเข้าไปทูลว่าท่านมหาสมณะภัตตาหารเสร็จแล้วได้ทูลถามอีกครั้งว่าเมื่อคืนผู้นี้เป็นผู้ใดจึงมีรัศมีงามยิ่งนักยังไพรสณะหรือแนวป่าทั้งสิ้นให้สว่างไสวเข้ามาหาท่าน เมื่อได้อภิวาทหรือกราบไหว้ท่านแล้วได้ยืนอยู่ในที่อันสมควรข้างหนึ่งรัศมีนั้นดุจกองไฟกองใหญ่งดงามและประณีตกว่าคืนก่อนเสียอีก